สวัสดีครับ มาพบกับรายการเกมลับเล็กๆน้อยๆกับเกม LINE Rangers อีกแล้วตามเคยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงกาชากบนะครับอ่ากาชาริวนานะครับสอบบทหนึ่งนะครับได้กบเจ็ดดาวถึงแปดดาวนะครับ Ultra แล้วก็ Hyper นะครับ ซึ่งถามว่ากาชากบนะครับ คุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ ซึ่งผมขอตอบก่อนเลยนะครับว่า คุ้มในระดับหนึ่งนะครับ คุ้มในระดับหนึ่งนะ ถ้าสมมุติว่าถ้าขอการันตีได้รับกบแดงแปดดาวหนึ่งตัวแน่นอนนะครับ กบแดงแปดดาวอูก้าริวนาแปดดาวหรือ Hyper ริวนาแปดดาวหนึ่งตัวแน่นอนนะครับ สมมุติถ้าคุณสุ่มปุ๊บคุณสุ่มครั้งแรกคุณมีโอกาสได้รับ Ranger แปดดาวแน่นอนครับที่เป็นกบนะแต่ว่าไม่แน่ใจนะครับจะได้กบอาก้า Hyper หรือว่ากบแดงธรรมดาแปดดาวนะครับแต่ว่าอีกสองรอบขับไปนะครับถ้าคุณสุ่มได้แบบว่า Ranger แปดดาวมาแค่กบแปดดาวมาแค่ตัวเดียวใช่ไหม อีกสองรอบได้เจ็ดดาวมาหมดเลยครับ มันก็ไม่คุ้มนะครับ สาเหตุที่ผมบอกว่ามันมันไม่คุ้มนะครับ เพราะว่ากบเดียวนะถ้าหากออกมาอย่างนั้นนะครับผมว่ากบแดงนะครับเจ็ดดาวนะครับ ราคาห้าตีไปราคาห้าสิบรูบี้ไปแล้วกันนะกบหนึ่งตัวนะครับ เฉลี่ยแล้วในการสุ่มกาชาสามสองบวกหนึ่งนี้นะครับก็กบแดงสามตัวนี้นะครับ เฉลี่ยแล้วนะครับ กบนะครับตัวละหนึ่งร้อยรูบี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกบเจ็ดดาวหรือแปดดาวแล้วในในกาชานี้นะครับเท่ากับหนึ่งร้อยรูบี้นะครับแต่ว่ายังดีหน่อยนะครับยังดีจากกาก่อนหน่อยนะครับที่เวลาสุ่มแล้วก็กบเจ็ดดาวมันรวดครับสามร้อยรูบี้ก็เจ็ดดาวรวดครับไม่มีการันตี ก็มีโค้ดด่าเกมนะพอมาอัปเดตมานี่นะก็ดีขึ้นมานะครับ ก็คือคุ้มนะ คุ้มในระดับหนึ่งนะครับ สมมติว่าใครขาดแคลนกบอยู่ใช่ไหม สมมติใครขาดแคลนกบแดงอยู่ใช่ไหมครับ ก็สุ่มกาชานี้แล้วโอกาสได้รับกบแดงแปดดาวมีแน่นอนอาก้าลีโอนาแปดดาวมีแน่นอน แล้วก็ Hyper ลีโอนาแปดดาวมีแน่นอนนะครับ แต่ว่าเราไม่แน่นะครับ สมมติราคากบแดงหนึ่งตัวที่จะอัปเกรดไปล่าน อาก้าใช่ไหมสมมติว่าถ้าคุณสุ่มปุ๊บคุณได้รับกบดำมาล่ะ กบอาก้ามาล่ะ ก็ไร้ประโยชน์นะครับ ซึ่งมันไม่แน่ไม่นอนนะครับ ที่การาตีนะครับ อ่า นะครับ ก็ ถ้าใครขาดแคลนเรื่องไหนจริงๆนะครับ ก็สามารถสุ่มได้นะครับลองเสี่ยงดูเสี่ยงดวงดูนะครับ ถ้าใครดวงดีหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวได้รับกบแปดดาวสามตัวรวด ถ้าใครดวงแย่หน่อยก็ได้รับกบแปดดาวที่ออกการันตีหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็เป็นกบเจ็ดดาวหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าสำหรับผมนะครับ ในความคิดของผมนะครับ <laughs> ผมไม่ผมไม่อยากแนะนำให้สุ่มนะครับ สู้กับว่าเราเอานี่ดีกว่าไปแลกเอาคะแนน พี วี พี ครับ ไปแลกกบในราคา พี วี พี ดีกว่านะครับ หรือไม่เราก็สุ่มล็อกเกอรี่นะครับ ใน ทดลองรับนะครับ จะดีกว่ามา ruby มาสุ่มกาชา หรือคุณเอา ruby สาม ruby ของคุณนะมาสุ่มกาชาแบบปกติดีกว่าครับเผื่อคุณดวงดีฟุตครับได้รับริวนาแปดดาวมาครับ อ่าแถมคุณยังมีโอกาสได้รับลุ้นได้รับ Ranger ใหม่ด้วยนะครับ ไม่ใช่ลุ้นแค่ริวนาแต่คุณยังมีโอกาสได้ลุ้นรับ Ranger ใหม่ด้วยครับ ประจำเดือนนะอ่านะครับ ก็ถือว่าคุ้มในอีกแบบนึงนะครับ ถ้าคุณคิดว่า คุ้มไม่จำเป็นจริงๆผมแนะนำให้คุณสุ่มกาอาก้าแรดีกว่านะครับ แล้วคุณรอลุ้นไปดีกว่านะครับ ว่าคุณจะได้รับ Ranger ใหม่หรือว่าคุณจะได้รับอาก้าริวนาได้รับริวนานะครับ เพราะว่ามีโอกาสได้รับ Ranger ใหม่นะครับแต่ถ้าคุณสุ่มในกาชาริวนาใช่ครับได้การันตีได้รับริวนาแน่นอนแต่ว่า อาจจะได้มาแค่ Ranger เดียวมันจะไม่คุ้มกับสิ่งที่เราเสียไปนะเพราะสามร้อย ruby นะครับ ได้มายากนะครับเพราะว่าเล่น พี วี พี สัปดาห์หนึ่งลิตรหนึ่งนะครับก็บางคนก็ลิตรหนึ่งประมาณอยู่ในเกณฑ์กันมาร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ ruby ประมาณนี้นะอยู่ในเกณฑ์นี้นะแต่ละคนครับส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีใครเกินสองร้อยหกสิบ ruby นะก็การร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบ ruby ซึ่งผมประจำสัปดาห์ผมได้ร้อย หกสิบ ruby นะครับประจำสัปดาห์ผมนะสัปดาห์ละร้อยหกสิบ ruby นะครับ ก็สำหรับผมนะครับผมจึงอยากแนะนำนะครับว่าถ้าหากใครไม่จำเป็นจริงๆแนะนำให้สุ่มอากาแลดีกว่าครับรอเสี่ยงดวงไปดีกว่านะครับเผื่อคุณจะได้รับ Ranger ใหม่ครับมีโอกาสได้รับ Ranger ใหม่ได้รับลีโอนาร์ดนะครับถ้าคุณสุ่มกาชานี้นะครับถึงแม้อากาลาตีอากาลีโอนาร์อากาลาตีแปดดาวลีโอนาร์ดธรรมดานะก็ไม่คุ้มนะครับเพราะว่า มาแค่การันตีนะแข่งมันแค่สองบวกหนึ่งนะครับสมมติว่าสุ่มกาชานี้ปุ๊บโอกาสได้รับลีโอนาร์ดแบบว่า สี่บวกหนึ่งได้ห้าเอออันนี้มันคุ้มหน่อยนี่คือหมอว่าลีโอนาร์ดเฉลี่ยแล้ว ลีโอนาร์ดกรณีนะครับหนึ่งร้อย ruby สู้เก่าเราหนึ่งร้อย ruby ไปสุ่มกาชาแบบปกติดีกว่าครับ นะโอเคครับก็นี่ก็แค่เป็นแค่ เคล็ดลับแนวทางนะครับสำหรับใครที่คิดอยากอยากจะสุ่มนะครับสำหรับผมนะครับคือผมไม่แนะนำให้สุ่มนะครับอย่าสุ่มจริงแนะนำให้สุ่มอากาแรงธรรมดาดีกว่านะครับลุ้นไปด้วยนะเผื่อคุณจะมีโอกาสได้ลุ้นรับ Ranger ใหม่ครับแถมคุณยังมีโอกาสลุ้นรับ Ranger ดีๆโอกาสลุ้นรับลีโอนาร์ดด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับในกาชาแบบปกตินะครับมีโอกาสได้รับลีโอนาร์ดนะครับเอาลีโอนาร์ดใส่เข้าไปในอากาแลนะครับแล้วก็ อีกหลายๆอย่างอีกหลายๆ Ranger นะครับที่เป็น Ranger ดี Ranger ยอดนิยมนะครับ Ranger limited นะก็รวมอยู่ในอากาแลทั้งหมดเลยนะครับก็จะคุ้มกว่าเวลาคุณเอามาสามร้อย ruby ฟรีๆมาสุ่มกันลีโอนาร์ดนะครับการค่าหักกาชาลีโอนาร์ดผมว่านะขายสองร้อย ruby ผมว่าอยู่ในเกณฑ์กำลังดีนะอย่าให้ค่าลีโอนาร์ดสองบวกหนึ่งสองร้อย ruby เอออันนี้น่าสนใจนะครับการเสียดายนะสามร้อย ruby มันแพงไปนิดนึงนะครับสู้การเอาสามร้อย ruby มาสุ่มอากาแลดีกว่าครับห้าบวกหนึ่งนะครับคุณจะมีโอกาสได้รับ Ranger อย่างที่บอกไปนะ ค่าหากกาชาลีโอนาร์ดแค่สองร้อย ruby ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะร้อยห้าสิบ ruby คือสองร้อย ruby อยู่ในเกณฑ์ดีมากๆครับก็สุ่มแล้วการเสียดายนี่มาสามร้อย ruby นะมันแพงเกินไปนะครับแพงเกินไปสำหรับผมแล้วก็อาจจะแพงเกินไปสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่คิดว่ามันแพงนะครับ โอเคครับก็แค่เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเพราะว่าผมไม่มีสิทธิ์บังคับขายสุ่มกาชาก้าแลได้หรือไม่มีสิทธิ์บังคับขายสุ่มลีโอนาร์ดได้นะก็แค่เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับใครมาใหม่นะครับก็ฝากกด subscribe นะครับ พบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ